สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้ วันนี้เจอกับล้านหนึ่งเช่นเคยครับ วันนี้ล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมมาตามหาน้องกอยครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ น้องกอยจะเป็นหน้าตายังไง ไปกันครับ นะครับ ท่านผู้ชมครับ น้องกอยก็จะอยู่ในดินนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นน้องกอยนะครับ หน้าตากอยเป็นยังไงที่ขายอยู่ตามกรุงเทพนะครับ ที่ขายแพงๆครับ ไม่ต้องแบบว่าบอกว่าแพงนะครับ เพราะว่ามันจะหายากแล้วก็เอายากด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการขุดกอยของลุงทูลกันครับ อันนี้ถ้าจะหัวใหญ่เนาะ ครับ แบบกอใหญ่มากนะครับ คุณผู้ชมครับ ดูสังเกตดู จะออกมาทั้งยวงไหมครับ ดูนะครับ แบบ <laughs> เอารถแมคโครมาขุดเลยไหม ครับ ท่านผู้ชมครับ ใบของกอยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวล้านหนึ่งจะซูมลงมาให้ดูนะครับ นี่คือใบของกอยครับ ต้นก็จะเป็นหนามแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ มีหนามแบบนี้ครับ นี่คือต้นของกอยครับ กอยนี้จะเป็นกอยข้าวเหนียว จะออกสียังไงลุง ข้าวเหนียว สีเหลืองๆนะครับ คุณผู้ชม ถ้าเป็นกอยข้าวเจ้าก็จะออกสีขาว แต่ส่วนมากนิยมเอากอยข้าวเหนียว
กอยข้าวเหนียวนี่แหละ
ครับ เวลาเป็นนึ่งมันจะเหนียวมากครับ คุณผู้ชมครับ หักแน่ หักแน่ <laughs> โห ใหญ่มากๆเลยครับ อันนี้คือหัวใหญ่มาก หัวเดียวเลยนะครับ เจอแล้วบ่ บ่เจอ อันนี้คือหน่อไม้ไร่นะครับ คุณผู้ชม หน่อไม้ไร่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ที่เขาเอาไปมัดขายตามท้องตลาดนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่นะครับ ไม่ใช่หน่อทุ่งนะครับ หน่อไม้ไร่
ได้รับการดูแลไง มันก็เป็นอย่างนั้น
นี้อันนี้ ว่านช้างเหรอ ใช่ไหม ถ้าด่างก็สวย อันนี้เป็นสีเงินครับ ทั่วไป เดินมาอยู่สามดอยครับ ถึงเจอ หายากมากๆครับ คุณผู้ชมครับ เหนื่อยนะครับ เจอหัวหรือเปล่าดังปก ไม้งัดเอาขว้างแล้วอะ เออ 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 ขึ้นแล้วครับ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ ออกมาแล้วครับ นี่ หัวขาวจั๊วะ <laughs> โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะ
พอได้อยู่
พอได้อยู่ พอได้อยู่ หัวเบ้อเร่อเลย อันนี้ข้าวนึ่งข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเหนียวครับ กอยข้าวเหนียวสีเหลือง ถุงปุ๋ย แผนกถุงปุ๋ย ต้นเล็กๆก็หัวใหญ่อยู่นะ เอาไปแบบนี้เนี่ย เอาแต่หัวมันออก
ดินมันเยอะเนี่ย
น้องกอยครับ น้องกอย ดูนะครับ ดูสีของกอยครับ นี่คือกอยข้าวเหนียว ครับ เจออีกแล้วครับ เจออีกหนึ่งเครือนะครับ นี่คือน้องกอยนะครับ เครือจะเป็นหนามแบบนี้ครับ คุณผู้ชม ต้นไหน เนี่ย อันนี้ก็น่าจะใหญ่เนี่ย เครือเบ้อเร่อเลย เนี่ยหาแถวเนี้ยเนาะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ อึบ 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 เอ้า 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 เออ เออ ไปดู
ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วครับ หัวใหญ่มากครับ
กัดหัวไปหน่อย โอ้
โอ้ หัวใหญ่ครับ คุณผู้ชมครับ ใหญ่จริงๆ ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมครับ ลิ้นห้อยเหมือนกันนะครับ เนี่ย ดินก็เหนียว <laughs> ขุดก็ยาก
ดินยุงก็เยอะ
ยุงก็เยอะครับ สุดยอดจริงๆวันนี้ภารกิจตามหาน้องกอย กับล้านหนึ่ง Channel ครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เดินป่า ให้อาหารยุงต่อ <laughs>
โอ้คน
ต้นนี้ใหญ่มากครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โหแบบดูอลังการเลยครับ นูนขึ้นมาแบบเป็นจำปลวกเลยครับ
โอ้โห
เป็นโคนเป็นนูนอะไรขึ้นมาเลยครับ ดูดิ
เอ๊ะนูนเลยได้
โอ้โห นูนทั้งใหญ่ทั้งนูน สุดยอดนะครับ น้องกอยกอนี้ เนี่ยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าหัวใหญ่ๆก็จะนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ต้นใหญ่หัวใหญ่ครับ ต้นนี้น่าจะได้ประมาณถุงปุ๋ยหนึ่ง
นั่นนะหัวนะก็นะ
ไม่
หัวมันแขวหัวนี่แหละ
มันแตกดีอ่ะมัน
ดินมันเหนียว ถ้าดินมันเหนียวนี่มัน พูดง่ายด้วย
โอ้นี่ หัวมันปูดออกมาไม่ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่มั้งรากไม้ <laughs> หัวว่าน คิดว่าหัวกอย ไอ้ที่นูนๆไม่ใช่หัวกอยเหรอ ใช่ใช่
ใช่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 เนาะ
ใช่ ใช่
ใช่
อันนี้ใช่ แต่อันเมื่อกี้เนี่ยนี่ไม่ใช่ ดูเนี่ยใช่หมดเลย โอ้ นั่นหมดเลยอะ แต่อันนี้ไม่ใช่ นี่หัวบ้าน
โอ้มันจะงัดได้ไหมเนี่ย
ได้ ต้องล้อมก่อน
ต้องแสลงเนาะตั้งให้ลึกเนาะ
ใช่ครับ
งัดขึ้นโป๊ะ ไป ก็จะยึกยึก เอาความเดียวจะขึ้น
ดูนะครับเอ้ย เอ้ย โอ้โห ยอด ดูความสวยครับนี่ดูครับ
โอ้โห
ดูนะครับ คุณผู้ชมครับดู หัวใหญ่มาก ครับท่านผู้ชมครับจากเมื่อกี้เราอยู่ในป่านะครับ ตอนนี้ล้านหนึ่งก็เดินทางมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ภารกิจตามหาน้องกอยเราก็ มาถึงบ้านแล้วครับ วันนี้ล้านหนึ่งก็จะให้คุณผู้ชมนะครับ ได้ดูกอยนะครับ จากเมื่อกี้เป็นหัวนะครับ ตอนนี้ก็ ปอกเปลือกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปอกเสร็จก็เอาไปล้างน้ำนะครับ ให้สะอาดแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ไปหมักเกลือ หมักเกลือเสร็จแล้วก็เอาไปหมักไว้สัก2-3วันครับ แล้วก็เอามาล้างล้างแล้วก็หมักต่ออีกนะครับ จนกว่าจะจืดแล้วก็นำไปตากแดด แล้วก็เอามานึ่งรับประทานได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ภารกิจตามหาน้องกอยของล้านหนึ่งวันนี้นะครับ วันนี้ล้านหนึ่งถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ